สังเกตง่ายๆนะครับก็คืออยู่หลัง KFC นะครับ สำหรับท่านที่จะมา ทำหนังสือเดินทาง นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ราชการอำเภอยิ้มนะครับก็มี หลายๆหน่วยงาน
คนนี้ก็จบหมอ เจ้าจบกองช่าง
ที่ มาตั้งอยู่ที่นี่ เมื่อกี้สังเกตว่ามาทำนะก็คือได้รับการบริการที่ดีมากเลยนะครับ
มาก
เจ้าหน้าที่ก็ให้การบริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็รวดเร็วนะครับถึงแม้ว่าวันนี้ จะมีผู้คนมาใช้บริการนี้ค่อนข้างมากนะครับแต่ก็ รู้สึกประทับใจนะฮะในการมาทำ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตในครั้งนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับจะอยู่หลังแมคโดนัลล์นะฮะนี่นะฮะแมคโดนัลล์นี่คือร้านแมคโดนัลล์นะครับ ก็เป็นแมคโดนัลล์ drive thru นะครับก็เดินไปข้างหลังนี่นะฮะสิเนี่ยตัวเนี้ย ไปทางนี้นะครับ ส่วน จุดจอดรถก็อยู่ข้างหน้านั่นนะครับ เราก็จะเห็น เป็น สนาม <coughs> ฟุตบอลนะครับก็คือจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ หลังร้านแมคโดนัลล์นะครับเนี่ยเดินลงไปได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่จะมาทำ หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะครับ วันนี้ก็วันที่ 19 เดือนธันวาคม 2519 หรือ 20 เหรอดูสิวันนี้เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 20 ธันวานะครับ 2567 เป็นวันศุกร์นะครับเราก็ได้มา ทำ หนังสือเดินทางนะครับรีวิวมาให้ท่านได้ชมนะครับ ง่ายๆให้สังเกตก็คืออยู่หลังร้านแมคโดนัลล์นะครับหรือหลังร้าน KFC ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่นี่จะรับเฉพาะเงินสดนะครับไม่รับโอน ผ่านบัญชีนะครับ ก็บางคนก็จะตกใจว่าถ้า <laughs> ไม่ได้เตรียมเงินสดมาเราจะไปกดตังค์ที่ไหนก็เมื่อกี้รีวิวนะครับว่ามีที่กดตังค์นะครับ ก็คือจะเป็นตู้ ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็สามารถกดได้มีแค่ธนาคารเดียวนะครับ แนะนำว่าถ้า คนเยอะเนี่ย ให้ กดเงินมาก่อนนะครับ ก็คือเตรียมเงินสดมาให้พร้อมนะครับถึงจะ มีความสะดวกรวดเร็วนะฮะสำหรับบางท่านที่ไม่มีตู้ ATM หรือไม่มี บัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็แนะนำให้ นำเตรียมเงินสดมาก่อนนะครับ จะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ ก็คือมีตู้ ATM ที่ผมสังเกตก็คือมีแค่ตู้ ATM ของธนาคารเดียวเท่านั้นคือของ ไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับ บรรยากาศก็ดีมากนะในช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวนะฮะ ก็สังเกตเห็นว่าอากาศท้องฟ้าก็แจ่มใส วันนี้คนค่อนข้างมาทำ พาสปอร์ตหนังสือเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้นนะครับผม นะฮะ ก็รีวิวการมาทำหนังสือเดินทาง แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ